ความไม่สงบนะครับชายแดนไทยกัมพูชานะครับรวมไปถึงเหล่าทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่นะตอนนี้ก็มีเหตุเปิดฉากยิงสู้รบกันระหว่างไทยกัมพูชานะครับศิลปินดารามากมายก็ออกมาให้กำลังใจนะครับหนึ่งในนั้นก็คือพี่แมทธิวดีนนะก็ขอส่งกำลังใจรวมถึงให้ความร่วมมือด้วยนะครับมีเสียงสัมภาษณ์พี่แมทธิวบางช่วงบางตอนครับฟังพร้อมกันครับเชิญครับ
หรือว่าที่ ใครก็ดูในข่าวก็เป็นกำลังใจครับให้กับทหารไทยทุกท่านแล้วก็คนไทยทุกท่านนะฮะโลกมันก็มีอะไรที่น่ากลัวหลายอย่างนะฮะก็ต้องผมว่าต้องมีสติแล้วก็ต้อง ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มากขึ้นในทุกๆเรื่องคนที่เข้าถึงเรา ง่ายด้วยเทคโนโลยีหรือว่าอะไรต่างๆมันมีเยอะมากใช้สติครับ ความใจเย็นแล้วก็คอยระวังตัวกันให้มากขึ้นครับโอ้ fake news ผมว่ามันอันตรายเหมือนกัน fake news มันมาโดยที่เราดูไม่ออกไม่รู้ตัว ดูแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือศึกษานิดนึงสมัยนี้ข่าวมันเยอะผมก็ดีครับถ้าเกิดเรามี
เน้นย้ำเลยเรื่องราว fake news พี่อุ่นควรให้ดูดีๆ
ครับ
คิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนจะแชร์ แล้วสำคัญกว่านั้นคือ อย่างที่บอกว่าเราอยู่กับเรื่องราว fake news ของฝั่งตรงข้ามมาเยอะมากพี่อุ่น เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ
ครับผม
อืม